หวัดดีจ้าสวยๆก่อน
เออ จ้า จ้าสวยๆ
ให้ถูกทาง
เนี่ยมันไม่ถูกข้างนะเอาไหม
นี่หยองว่าแม่
มันโคตรดีๆกันขีบใส่โลดอันนี้จอยได้ไว้ อะสุกแล้ว มึงไข่ป่าเด้อเนื้อนั่นบ่เจ้าได้เอาเกียร์ใส่อีกเตี๋ย้
ว้า วสุกแล ว
ไอ้จอย
แต่ว่า
ฮะเจ้าได้เกียร์ใส่อีกเตี๋ยบีไปใส่บาตรเลยยายจอย
เบิ่งลูกเปียดมันซ้อมมึงนุ่มเมียมันแท้ไว้
อุ้ยยายจอยอันนี้มันบ่ถูก
ว้าว
โอ้ยติดแล้วเด้อพ่อฮ้อนแล้ว
จอย จอย
โพดแล้ว
มกนี่มันบ่ถูกนี่
เดี๋ยวก็สูเอาเร็ว
เนี่ย อืม
มุกเนี่ย
อร่อยไหมคะ
ใส่ป่าไป
อ่า อ่ะอ่ะหัว
ให้ตั้งหลาย โอ้
กินแล้วเหลือ
มันมกถูก
ว้าวหัว
เขากินแล้วคุณเนาะทาทานบ่มีอ่ะ
อืมมันบ่ถูกดีน่ะ
อืม
แล้ว
ไม่เอาอ่ะ
ใส่ป่า ป่าให้ตั้งหลาย
ตามไปไหน ตามไปไหน
ปัก
ก็ไปขายมันได้เป็นเงินแปดสองพันถึงมื้อนี่
หามื้อเนี่ย
ใครน่ะ
กะละมังกันบักอีใหญ่ขนาดจนน่ะเต็มล้นเนี่ยแต่ไปไผแมงเสีย
ว่าเขาทั้งวันเนี่ยมึงออกอีกที
โอ้ยเมื่อวานนี่เขาก็ได้เมื่อนี้เขาก็ได้
อืม
เขาไปเอาอยุ่ใส่
ใส่อีหลง
อืม
ด่วน
วันออกจากตาเขาอะ
น้ำพญายสวงพุ่นอ่ะ
ฮะ
ใส่อีหลง
วันออกจากตาเขาแม่นเลย
บ่แล้วใส่อีหลงนั่นพญายสวง
อีกจอกอีนิดหน่อยมันซ้อมมึงนุ่มเมียมันเปิดเปิดขึ้นแล้วมันซ้อมนุ่ม
มันสุกไปโอ้
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย
ถึงไปมันสุกไปโอ้ ให้ผมไป
เดี๋ยวคือเมื่อกี้หมูใส่ให้ฟังหน่อย
เอามาทำไมเนี่ย
โมขึ้นแม่
อืม
เอามาทำไมกุ้งเนี่ย
เอาเจ้าพูดเอิญนะคะมากินน้ำ
มันมีแตะหนวด
ฮะ
เป็นไหนพอมึงอะต้อม
อืม
บ่คือบ่คือคือปล่อยเราไว้โดนแท้ทรมาน
คือบอสถอดออกซิเจนออก
ฮะ
ถอดถอดออกเบิดแล้ว
โลก
โอ้ขอโทษเอาเบิดแล้วห้องเราบ่ไป
จะมาบ้านลงอันจะมาอันโรงพยาบาลน้อยมื้ออื่น
อืมแต่เดี๋ยวว่าว่ารู้สึกหยังเลยติดต้อมว่ารู้สึกอีหยังเลยบ่
ทุกคนไปหยิกจนเสียหยิกจิบเจ็บก็บ่ตื่นบ่ปากนะ
มีประกันบ่ล่ะ
มันคือกันนี่แหละกับ
อืม
หยิกก็บ่เก็บนี่แหม่ยายอ้อย มีประกันบ่ล่ะว่าซั่น
ได้เฮ็ดประกันบ่
เรามีอันมันอยู่ว่าเรามีทกสมีหยังอยู่ว่าต้อม
มันได้เหรอ
มีทกสบ่
มีหยังแน่น่ะ
ตายฟรี
มีแต่เงินชาวบ้านเราบ่ได้ถกกสเตะ
แล้วเขาบ่มีหนี
โอ้เราก็ว่าเป็นหนี้
บ่เอาบ่มัก
อืมบ่อยากเสียเงิน
อืม
นั่นแหละ ตายมันจัง มันจังอัน
ทกสมันเป็นหนี้เขา
ลำบาก
บ่เฮ็ดเฮ็ดแต่อันนั้นอิหยังก็
อืม
มัน
กรุงไทยติหื้อแม่นบ่
ย้ายเฒ่าก็บ่มีหยังดอกพี่แต่นั่นล่ะย้ายเฒ่าก็ได้
นี่ครับเขา
อะไร อะไร
ฮะ เออแล้วนั่นแล้วแล้วได้หันใจบ่นั่นต้อมหันใจแวบๆบ่
มันจะเรียก
เราเย็นอยู่ตรงหัน
นี่ปาก
อืม
แสบท้องต้องไปกินน้ำละ โอ้โอ้โอ้กินน้ำไปก่อนเขาไม่กิน
นัด
โอ้โห
ไหม ใส่แบบพริกหลายแล้วแม่
เอา เอาไข่มานำแน่โอ้
ว่า
ไข่ไก่มีบ่
อืม
มีอยู่กูเห็นอยู่
โอ้แก้วมานะเดี๋ยวแก้ว
โอ้น้ำเยี่ยมมา
โอ้ยังใช่ไหม
พลาสติก
วันนี้มีน้ำบ่ลามีน้ำแข็งบ่ลูก
ว่างเถอะ
น้ำแข็งอยู่ในตู้
กินยากใช่
จะกินโฮกกลางเลย
ไอ้จ้อยไปเฮ็ดสามหมกก็บ่เฮ็ดเฮ็ดสองหมก
จ้ะ
ละ
ก็หมกเนี่ยง่ายจังมาหลาย
ผักเดี๋ยวบอใส่น้ำเงิน
จะใส่อยู่
ผักกาดไม่บอผักกาด.